ลค่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเตรียมกันไว้อะไรอย่างเงี้ย
เตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆแล้วก็อืมไม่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 ได้มากขนาดนั้นมั้งคะหนูหนูเองก็ไม่มั่นใจนะคะอาจจะต้องไปถามพี่เนยแต่ว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยก็คือเหมือนกับเอ่อยังไม่ได้แบบคือยังไม่ได้แบบ
ค่ะ
fix เรื่องราคาหรืออะไรอะไรขนาดนั้นก็แค่เหมือนแบบอ่ะสถานที่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ cancel ไปก่อนแล้วก็หนูรู้สึกว่าถ้ามันกระทบอาจจะเป็นเรื่องแขกมากกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนแขกทุกคนที่เขาพร้อมที่จะไป เอาอย่างบ้านหนูเองอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบเอาตั๋วเครื่องบินก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือตอน
แต่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าจากการที่เราประเมินแล้ว
ค่ะก็ไม่หนูหนูไม่ทราบเลยอะค่ะใช่แต่ว่าคืออย่างถ้าเป็นเรื่องเรื่องตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็ <laughs> ก็มากก็คือแบบว่าทางเพื่อนๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็เหมือนเสียดายเหมือนกันค่ะ
ก็คือต้องทิ้งไปเลยหรือว่า
เอ่อก็มี อย่างของหนูอ่ะก็เลื่อนเอาใช่ค่ะเหมือนแลกไมล์ไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างตัวเนยตอนนั้นเครียดขนาดไหนไหมคะแบบตอนที่แบบตัดสินใจช่วงตัดสินใจว่าแบบจะยังไงดีอะไรอย่าง
จะยกเลิก
จริงๆพี่เนยเองอ่ะเขารู้สึกอยู่แล้วว่าเขาอ่ะอยากจะเลื่อนอยู่แล้วตั้งแต่เห็นแบบข่าวแรกๆพอรู้สึก
เงี้ย
อืม
ว่าหลายๆคนอาจจะแบบยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ปรึกษาที่บ้านด้วยว่าเอ้ยควรจะเลื่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกกันว่าเออน่าจะเลื่อนดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นพี่ฤทธิ์อ่ะเขายังไม่ชัวร์ด้วยความแบบว่าเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเขาเห็นสถานการณ์แล้วอ่ะก็คือมันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันก็เลยก็เลยโอเคเลื่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ฤทธิ์เหมือนแบบไปแบบเยอรมัน
อ๋อพี่ฤทธิ์เหรอคะก็เอ่อ
เออ แล้วเขาเป็นห่วงขนาดไหนครับเขา
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเลยค่ะเหมือนกับจริงๆแล้วบุ๊กว่าจะต้องไปแล้วปรากฏว่าอ้าวยังไม่ได้ไปเหมือนแบบใช่เลื่อนเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็เลื่อนไปเหมือนกัน ครับ พี่ขอย้อนถามวันนั้นที่มีการแบบว่ามีเหมือนมีจดทะเบียนสมรสแบบเล่นๆอันนั้น
ใช่
คืออันนี้คือติดตามแบบไว้ไว้ก่อนหรือว่ายังไงครับ
จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรแบบเล่นๆน่ารักน่ารักของพี่เนยเขาเลยค่ะเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์ซึ่งปกติพี่เนยเขาไม่ค่อยได้ทำเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ให้กับแฟนอันเนี้ยก็เหมือนเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะคะที่เหมือนกับเขาแบบทำเซอร์ไพรส์ให้พี่ฤทธิ์แล้วเขารู้ว่าพี่ฤทธิ์เป็นคนชอบอะไรแบบนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบอะไรที่จริงจังขนาดนั้นนะคะ
เป็นข้อกำหนดเลย เออ ครับ อืมเหมือนช่วงนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย กำหนดการอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนยเองมีวางไว้คร่าวๆไหมว่าจะแต่งในปีนี้ไหมหรือว่าจะเลื่อนไปปีหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อแต่จากที่หนูคุยนะคะก็รู้สึกเหมือนกับว่าพี่เนยเขาก็ยังคงอยากแต่ง
เออ
เป็นปีหน้าแต่ว่าน่าอาจอาจจะเป็นวันเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่
ปีหน้า
ที่เดิม
ต้องต้องลองถามพี่หนูดู
ที่เดิมด้วย
ที่เดิมเนี่ยอาจจะไม่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือที่ไทยเหรอ
น่าจะเป็นที่ไทยแล้ว
อ๋อ
อืม
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
ก็ปรับแผนกันไป
ก็คือต้องปรับแผนค่ะเพราะว่าเหมือนอ่าตอนนั้นเราวางแผนไปถึงออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยครั้ง
ค่ะ
อืม
นี้เอ่อก็เลยรู้สึกว่าเออที่ไทยทุกคนน่าจะสะดวกด้วยแหละใช่ค่ะ
อื อ่ะพวกเราสามคนเพิ่งแบบปล่อยเพลงแล้วก็ไปมาปล่อยในช่วงสถานการณ์โควิดเลย
มาเจอช่วง
เสียใจมาก <laughs> รู้สึกแบบจริงๆแล้วคือเอ่อเสียดายนะคะ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วแบบเราแบบไม่ได้ทำเพลงกันมานานมาก แล้วพอเราเพิ่งมาทำครั้งเนี้ยแล้วปรากฏว่าโดนพิษโควิดค่ะ ก็เสียดายนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็มี plan ที่แบบอยากจะทำเพลงต่ออยู่แล้วอะค่ะใช่ค่ะ
เออโอเคกับกระแสไหมคะเพราะว่ามันก็
โอ้โห คือจริงๆ แล้วเพลงเนี้ยหนูรู้สึกเลยนะว่าแบบโอ้ยกระแสแบบค่อนข้างดีโดยเฉพาะแบบเอาพี่เจนนี่ปาหนามา featuring ด้วยแล้วอย่างเงี้ย แล้วพี่เจนนี่ก็แบบช่วยเราโปรโมทสุดฤทธิ์เลย แล้วก็แบบเอ่อแต่มันเสียดายตรงที่ว่าแบบงานอีเวนต์หรืออะไรมันไม่ได้จัดใช่ก็เสียดายค่ะ ใช่ค่ะ